น้ำตกหย่อมเล็กๆตรงนี้นี่สวยมากครับผม ตรงนี้น่านั่งเล่นน่าเช็คอินถ่ายรูปมาก
ตรงนี้เป็น น้ำตกจุดที่สอง ที่สามารถเดินลงมาเล่นน้ำได้ ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างแรงเลย
นี่ น้ำตกหย่อมๆเล็กๆตรงนี้นี่ สวยงามมากครับผม มันไหลมาจากด้านบนฝั่งโน้น มีหย่อมเล็กๆให้ได้เล่นน้ำด้วยนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Partner Travel เพื่อนร่วมเดินทางในวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนมาอยู่ที่นครนายก มาเที่ยวน้ำตกนางรองกัน เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูด้านใน ว่าบรรยากาศเนี่ยจะสวยงามไหม แต่ว่าผมผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ช่วงที่ผมมาเนี่ยมันเป็น ช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดี ช่วงพฤศจิกาน้ำก็ค่อนข้างเต็ม ถ้าใครจะมาเนี่ยแนะนำให้มาช่วงนี้แหละ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าไป Let's go ก็ ด้านในเนี่ยก็จะมีร้านขายของขายน้ำ ขายขนม ขายเสื้อผ้า ขายก็ของฝากเนี่ย เต็มเลยนะ แต่ว่า วันนี้เป็นวันธรรมดา บางร้านก็จะไม่เปิด เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในดีกว่า นี่ฮะน้ำเต็ม น้ำก็ไหลไม่ถึงกับแรงมากเท่าไหร่ น้ำน่าเล่นมากครับผมจุดนี้สามารถเล่นน้ำได้นะ เออ ฝนก็ตกปล่อยๆลงมาแล้ว เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองฝนตกแล้ว น้ำน่าเล่นมากตรงนี้ ช่วงน้ำเต็มพอดีนะ
นี่บรรยากาศธรรมชาติ เป็นน้ำตกหย่อมเล็กๆ ตรงนี้เป็นชั้นละชั้นล่างนะ นี่สวยงามมากๆ
วันนี้วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดา วันนี้เป็นวันพุธ ผมมาเนี่ยก็วันพุธเดือนสิบเอ็ด เดือนพฤศจิกา น้ำก็ ถือว่าเต็มนะ ปลายฝนต้นหนาวเอง ดูธรรมชาติดูน้ำตก วันนี้เป็นวันธรรมดาก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ก็จะมีบ้าง
น้ำตกสวยนะ ทางด้านนู้นนี่ก็จะเป็น มีร้านอาหารด้วย มีทางฝั่งตรงข้ามนี่ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นป้ายเตือน สีเขียวนะเล่นได้ปกติ สีเหลือง เล่นด้วยความระมัดระวัง ส่วนสีแดงเนี่ยห้ามเล่นโดยเด็ดขาด ก็ปฏิบัติตามป้ายเตือนนี้ด้วย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกัน ว้าว ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ ขับรถมาแค่สองชั่วโมงก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านบน ด้านในนี้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านใน ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆลงมา บรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยตอนนี้ ก็น้ำก็ถือว่าสีใสอยู่นะ ไม่ถึงกับขุ่น ไม่ขุ่นเลยแหละ แต่ว่าก็มีฝนตกปล่อยๆลงมา วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะ เป็นวันธรรมดาที่ผมมาเนี่ย เป็นวันพุธ ให้ดูบรรยากาศด้านหลังผม สัมผัสกับธรรมชาติ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ด้วย ขับรถมาก็สองชั่วโมงถึงแล้ว นครนายกนี่เอง เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งนู้นกันต่อดีกว่า เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกัน ไปเลยดีกว่าไป นี่ วันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันธรรมดา นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า คนที่มาส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นน้ำ มานั่งชิวๆริมน้ำตกกัน ส่วนใหญ่ก็จะมาปิกนิกกัน เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะพา เด็กๆมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำตกกัน แล้วก็ที่นี่เนี่ยณตอนเนี้ยวันที่ผมมาเนี่ย ตอนเนี้ยเข้าฟรี แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เข้าฟรีถึงเมื่อไหร่นะ ต้องคอยติดตามดูในเพจ ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกนางรองกันดู ลอง search หาในใน Google กัน ดูรอยยิ้มดู ความสุขของเด็กๆที่ได้เล่นน้ำได้สนุก ความสุขของผู้ปกครองก็ เห็นลูกๆตัวเองสนุก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า
ตอนน้ำตกที่นี่นี่ น้ำกำลังพอดีเลยนะช่วงนี้ กำลังน่าเล่นเลย ต้องลองมาดู น้ำก็ใส ไม่ขุ่นเลย ต้องมาดูครับต้องลองมาดู
นี่อะ น้ำตกนางรอง บรรยากาศน้ำน่าเล่นมาก ดูน้ำเต็มแอ่งเลย ดูเด็กๆมาเล่นน้ำกัน น้ำเต็มแอ่งเลยช่วงนี้ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย น้ำก็ค่อนข้างเย็นนะ เย็นมากเลย ดูบรรยากาศน้ำตก สวยงามครับผม
ได้มายืน อยู่ท่ามกลางน้ำตกเนี่ย ให้สายน้ำ พัดผ่านขาเราไปเนี่ย ผมว่ามันก็รู้สึกดีอีกอย่างหนึ่งนะ รู้สึกดีไปอีกแบบ น้ำเย็นมาก ดูสายธารทางน้ำไหลเนี่ย มาเล่นได้อะตรงนี้ไม่อันตราย
โอ้ น้ำตกสวยงามมากครับผม หายเหนื่อย มุดมาตั้งไกล เดี๋ยวเราลงไปดูอีกหน่อยดีกว่า นี่ครับ สวยงาม
ตอนนี้ก็ฝนตก ปล่อยๆลงมาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม มาเที่ยวธรรมชาติก็ต้องเจอกับธรรมชาติ ฝนมันก็เป็นหนึ่งในธรรมชาติที่เราต้องเจอเหมือนกัน ดูสายทางน้ำไหลเนี่ย เย็นสบายครับผม พ่อแม่พาลูกน้อยมาเล่น
ได้มายืนท่ามกลางน้ำตกอย่างนี้นี่ก็ ถือเป็นการพักกายพักใจอย่างหนึ่งเลยนะ หายเหนื่อยครับผม ถ้าใครหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดวันอาทิตย์วันเดียวเนี่ยสามารถขับรถมาได้นะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ไม่ไกลเท่าไหร่ขับรถมาสองชั่วโมง ตอนนี้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า ขออนุญาตหลบฝนก่อนไม่ไหว บรรยากาศที่นี่เนี่ยสวยงามมาก วันอาจจะด้วยเป็นเพราะวันที่วันที่ผมมาเนี่ยเป็นวันธรรมดาด้วย นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้แหละคนน้อยๆสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติมีน้ำให้เล่น มีต้นไม้ให้หลบแดดหลบฝน บรรยากาศชิลมากครับผม ก็ใครสำสำหรับใครที่มองหาสถานที่พักผ่อนธรรมชาติใกล้ๆนะถ้าคุณอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็แนะนำที่นี่เลยนะ น้ำตกนางรอง สำหรับใครที่มาแล้วเนี่ยก็อยากให้มาอีกสำหรับใครที่ไม่เคยมาเนี่ย ก็แนะนำว่าต้องมา แต่วันที่ผมมาเนี่ย มันซวยไปนิดนึง ฝนดันตก ตอนนี้ผมก็หนีขึ้นมาหลบฝนอยู่ด้านบน มาสั่ง ข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วก็ลาบกิน นี่ด้านหลังผมเนี่ย ป้ากำลังทำให้ผมอยู่ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วจะบ่ายโมงแล้วหาอะไรรองท้องก่อน
เอาแบ่งกันกิน นี่มาอีกตัวละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่แบ่งแบ่งกัน ผมเป็นคนชอบเล่นกับหมาชอบเอาอาหารให้หมากิน อืม แซ่บบ่
ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูด้านบนนู้น ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูดีกว่า ไปกันเลย มีสองข้างทางก็จะมีศาลา ให้เราได้นั่งพักด้วยนะ ที่พักนางท่องเที่ยว แต่ตัวอักษรจ้างมาแล้ว มาฟรีนะเข้าฟรีครับค่าเข้าฟรี ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะเสียประมาณยี่สิบ สี่สิบ แต่ว่าเจ้าที่เขาบอกเข้าฟรี นี่พอมาถึงด้านบนนี้ ห้ามรถทุกชนิด ขึ้นด้านบนก่อนได้รับอนุญาต หมายความว่าถ้าเราจะเข้าไปนะเราต้องเดินขึ้นไปอย่างเดียว อันนี้กรุณาขับรถช้าๆน่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่ ส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็จะมีห้องน้ำ เป็นอิฐสีส้มๆนี่ ทั้งชายทั้งหญิง ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันต่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร เพราะผมก็ไม่เคยมา เมื่อกี้มันเป็นทางลงเล่นน้ำ จุดแรกที่เราเดินเข้าไป อันนี้ผมเห็นแล้วป้ายที่สองแล้ว ทางลงเล่นน้ำ จุดที่สองแล้วอยู่ด้านหน้านี่ นี่นี่ เดี๋ยวเราเดินไปดีกว่า เดี๋ยวขอวาร์ปไปเลยนะ นี่ ทางลงเล่นน้ำอันนี้เป็นจุดที่สองนะ ก็จะเป็นป้ายเตือนสีแดงเนี่ยห้ามเล่นโดยเด็ดขาด สีเหลืองเล่นด้วยความระมัดระวังสีเขียวเล่นได้ปกติ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ย มันน่าจะเป็น เขตอุทยานหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าสามารถก็เดินเดินขึ้นไปได้นะแต่ไม่สามารถเอารถขึ้นไปได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดู ทางด้านนี้ดีกว่าทางจุดเล่นน้ำจุดที่สองเนี่ย เมื่อกี้เราเดินลงไปเป็นจุดแรก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไร ผมก็ไม่เคยมา ว้าว สวยงามมากบรรยากาศธรรมชาติ ต้นไม้เยอะมาก นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานปูนนะ เป็นหินเป็นสะพานปูน ฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันดีกว่า อืมตรงนี้ อากาศสดชื่นมาก เขาเรียกอะไรออกซิเจน เต็มปอดเลย ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะ นี่ด้านหลังผมเนี่ย นี่จะเป็นน้ำตกเล็กๆ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในต่อดีกว่า ผมเห็นเหมือนมีน้ำตกอยู่ด้านในแวบๆ ใช่จริงด้วยเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูด้านใน ตรงนี้เป็น น้ำตกจุดที่สอง ที่สามารถเดินลงมาเล่นน้ำได้ ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างแรงเลย อันนี้เป็นจุดที่สองนะ จุดที่สองเนี่ยผมเดินมาเมื่อกี้มีอยู่สองสามคนเอง น้ำค่อนข้างแรงครับผม ก็หลังจากฝนหยุดตกไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า อากาศค่อนข้างชื้นขึ้นแล้วก็ เขาเรียกอะไรชุ่มฉ่ำขึ้น น้ำจุดที่สองเนี่ยจุดที่ลงเล่นน้ำได้เนี่ย ก็ค่อนข้างแรงเลยนะ เนี่ย สวยงาม แต่น้ำแรงมานิดนึง ผมว่าจุดที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย กำลังเหมาะเลย เดี๋ยวไปลุยกันต่อดีกว่า โอ้เหนื่อย สุดยอด อืม อืม ลื่น โอ้ เดินมันโขดหินนะผม มันลื่นนิดหน่อย ก็ สำหรับใครที่มาเล่น น้ำตกหรือว่ามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ย ก็ อย่าลืมหาเครื่องแต่งกายที่เหมาะ เรียกว่าที่เหมาะกับสถานที่นั้นๆด้วย รองเท้าที่ผมใส่มาเนี่ยก็ค่อนข้างลื่น เดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อเลยดีกว่า สุดยอดจริง ไปลุยต่อ ก็หลังจากที่เราเดินขึ้นมาจาก จุดลงเล่นน้ำจุดที่สองเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบน นี่จะเดินขึ้นไปทางนี้ ก็อย่างที่ผมบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร เพราะผมก็ไม่เคยมา อ๋อนี่ป้ายตรงนี้เขาเขียนว่า ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มผ่านจุดนี้ ห้ามนำอาหารขึ้นมา แต่ว่าเราขึ้นไปได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปด้านบน ไปลุยกันเลยดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นทาง ทางที่ รถสามารถวิ่งได้นะ แต่ว่าเขาน่าจะกั้นไว้ไม่ให้รถผ่าน สองข้างทางนี่ก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ เปียก ทั้งน้ำจากน้ำตกแล้วก็ น้ำฝนด้วยตอนนี้ตอนนี้ฝนหยุดไปแล้ว ไม่รู้ข้างหน้ามีอะไร แต่เราจะเดินลุยกันต่อ ไปสู้ ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ โอ้ย ตรงนี้คือเป็นต้นไม้ ทางก็ค่อนข้างรกนะ อาจจะด้วยเพราะไม่ค่อยมีคนขึ้นมา ส่วนมากที่ผมเห็นก็จะเป็น ที่ขึ้นมาก็จุดที่หนึ่งอะ เยอะมาก จากที่ดูใน YouTube บ้างในรีวิวบ้าง ส่วนมากผมก็จะเห็นจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองนั่นแหละ อันนี้ทางเดินขึ้นมาตรงนี้ผมก็จะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าผมก็จะพาเดินเข้าไป ผมก็ไม่รู้ด้านในมีอะไรบ้าง ลุยกันต่อดีกว่า อันนี้ผมเดินมาถึง น่าจะจุดที่สามแล้ว น่าจะเป็นทางลงจุดที่สาม แต่ว่าตรงนี้มีป้ายห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด นี่ฮะจุดที่สาม ตรงนี้ มีต้นหูกวางนะ หูต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก แล้วก็มี ป้ายห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดแต่ว่าจะมีสะพานเดิน ให้เราได้เดินชมอยู่ นี่เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไป โปรดระมัดระวังพลัดตกหน้าผา อันตรายถึงชีวิต ก็ ธรรมดาครับผมมาสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ย พวกน้ำตกป่าเขาหน้าผาอะไรเงี้ย ต้องระมัดระวังระมัดระวังด้วยความเป็นพิเศษอยู่แล้ว ตรงนี้มีสะพาน แต่ว่าสะพานมันชำรุด ตรงด้านนู้นน่ะ สะพานมันชำรุดอยู่ กิ่งไม้กิ่งอะไรมันหักลงมาทับสะพาน เราเลยเดินข้ามไปไม่ได้ เนี่ยสะพานก็เป็น แผ่นเหล็กบางๆ ผุแล้วด้วยเนี่ย เนี่ยผมเหยียบ มันบุบบับบุบบับลงมาแล้ว ก็อาจจะด้วยเพราะมันไม่ค่อยมีคนมา เลยอาจจะไม่ได้ค่อยบำรุงรักษาสักเท่าไหร่ตรงเนี้ย เพราะระหว่างทางที่ เราเดินเข้ามาเนี่ย มันก็มีแต่ กิ่งไม้ใบหญ้าเศษใบไม้เต็มสองข้างทางเลย เหมือนมันไม่ค่อยมีคนมาดูแลสักเท่าไหร่ ตรงจุดนี้จุดที่สามเนี่ยที่เราเดินมาเนี่ย โอ้ สุดยอดเหนื่อย แต่ว่าคุ้มครับผม มาแล้วมันต้องเอาให้สุดมาแล้วจะมาเก้ๆกลางๆเนี่ยผมว่ามันเสียดาย เสียดายน้ำมัน กลับมาตั้งไกล มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นี่หว่านครนายกเอง เดี๋ยวไปลุยกันต่อดีกว่า นี่ครับที่ผมบอก คือสองข้างทางและบนถนนเนี่ย มันเต็มไปด้วยเศษไม้ใบหญ้า ก็อาจจะด้วยเหตุผลที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยครับ อาจจะไม่ค่อยมีคนขึ้นมาแล้วก็อาจจะไม่ค่อย ได้บำรุงรักษามันเท่าไหร่ โอ้ เหนื่อย ได้มาสูดบรรยากาศ ธรรมชาติแบบเนี้ยเต็มเต็มปอดเนี่ยโดยไม่ผ่านแมสเนี่ย สุดยอดเหมือนกันนะ ไม่ได้สูดอากาศแบบสดชื่นเต็มเต็มปอดแบบนี้มา สามปีสี่ปีแล้ว ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย จนชินกับแมสไปแล้ว วันนี้ได้มาสูดอากาศแบบเต็มเต็มปอดอีกครั้งหนึ่งนี่ก็ รู้สึกดีนะครับผม อาจจะเหนื่อยบ้างแต่ว่า มีความสุขครับผม โอ้ย นี่ น้ำตกยอมๆเล็กๆตรงนี้นี่ สวยงามมากครับผม มันไหลมาจากด้านบนฝั่งโน้น มีหย่อมเล็กๆให้ได้เล่นน้ำด้วยนะ เดี๋ยวผมขอตัวลงไปแช่สักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ความสุขในชีวิตของผม มันหาได้ไม่ยากเลย ขอแค่ได้ออกมา สัมผัสธรรมชาติเนี่ย ความสุขในชีวิตของแต่ละคนนี่อาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่า ของผมเนี่ย เป็นแบบนี้แหละแบบที่คุณเห็นนี่แหละ น้ำตกเนี่ยเมื่อกี้เห็นมีปลาด้วยนะ เออ ขนาดที่แบบมีคนมาเล่นน้ำมีอะไรก็ยังมีปลาอยู่ ดูด้านหลังผมเนี่ย สวยงาม ผมบอกไว้ก่อนเลยหลังจาก อี พี นี้เนี่ย เราจะไปต่อกันที่น้ำตกสาริกา แต่ว่าคงต้องเป็น อี พี หน้าแหละเพราะว่าถ้ามันต่อกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินขอตัดแบ่งเป็นสอง อี พี แล้วกัน สำหรับทริปนครนายกวันนี้ แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยผมอาจจะ ขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชลด้วย เดี๋ยวจะจะพาไปเก็บบรรยากาศ โอ้ เป็นไงบ้างครับผมวันนี้ หลังจากที่ได้พามาเที่ยวน้ำตก ได้มาเดินเล่นชมบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวในธรรมชาติใกล้กรุงเทพเนี่ยขับรถมาแค่สอง สองชั่วโมงเอง ผมก็ ไม่รู้นะว่า จะมีคนชอบหรือเปล่า หรือจะมีคนดูหรือเปล่าหลังจากที่ลงคลิปวิดีโอนี้ไปเนี่ย แต่ผมบอกอย่างหนึ่งว่าวันนี้ผมมีความสุขครับผม ความสุขของผมมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โต อย่างคนอื่นๆเขา ความสุขของผมมันก็เท่านี้เองครับผม ความสุขของผมคือนอกจากได้กลับบ้านแล้วก็ได้มาอยู่ในท่องเที่ยวธรรมชาตินี่แหละครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ย ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วย ส่วนในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ย ผมจะพาไปที่ น้ำตกสาริกานี่ใกล้ๆเนี่ย ไม่ห่างจากนางรองเท่าไหร่ ต้องขอตัดเป็นเป็นสอง อี พี ไม่งั้นมันจะยาวเกิน เอาละวันนี้ผมต้องขอตัวลากลับไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย